อ่าคนมาล้างห้องเครื่องนะครับคุณผู้ชมครับมาเบิ่ง อันนี้เครื่องมันถอดไปใส่เหรอครับในเครื่องโอ้นั่นบ่ อ๋อกำลังประกอบแล้วก็เสียมาลงนี่แต่เราต้องล้างก่อน นี่บ่ครับวิธีการล้างห้องเครื่องเขาเฮ็ดจังซี่บ่ โอ้ตัวนั้นบ่ต้องถอดบ่ครับเนี่ยตัวนั้น เขาเอิ้นอีหยังมันบ่ครับตัวนั้น
เกียร์ครับ
เกียร์บ่
เกียร์
นี่แหละครับล้างห้องเครื่องของ Isuzu เป็นเป็น ดีแม็ก บ่ครับเนี่ย
แม่นครับผม
Isuzu ดีแม็ก Highlander ครับคุณผู้ชมวิธีการล้าง ห้องเครื่อง พอล้างแล้วเขาก็เอาเสียวเครื่องมาประกอบบ่ครับ
ครับ
อืม พุ่นบ่เครื่องอยู่พุ่นบ่
ครับเครื่องกำลังประกอบ
อ๋อครับครับเครื่องบ่ทันได้ประกอบ
กำลังประกอบครับ
อ๋อกำลังประกอบ อ่ารถคันนี้เป็นหยังครับเนี่ยคือเดี๋ยวมาเอาเครื่องมาล้างมาผ่า
เปลี่ยนแหวนลูกสูบครับ
ฮะ
เปลี่ยนแหวนเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวน
อ๋อต่างคนว่าเปลี่ยนแหวนก็เปลี่ยนลูกสูบ นั่นแหละครับคุณผู้ชมคือวิธีการล้างห้องเครื่องรถ รถอ่ากระบะนะครับ Isuzu Hi Lander นะครับนี่ อ่ามาเบิ่งเป็นวิธีการเป็นล้างครับคุณผู้ชมครับ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชม วิธีการล้างของเครื่องครับ แล้วก็สีดเข้าไปทั่วๆเลยครับคุณผู้ชม ต้นนั้นเกียร์มันครับคุณผู้ชมครับก็ล้างนี่แหละครับ อ้าวเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งประกอบเครื่องเนาะครับวันนี้